ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นกันด้วยควันหลงของการประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำรัสเซียกับผู้นำจีนที่กรุงมอสโกครับปิดฉากลงไปแล้วและดูเหมือนจุดสิ้นสุดของสงครามรัสเซียยูเครนก็ยังไม่ปรากฏให้เห็นชัดเจนแม้ว่าแผนสันติภาพ 12 ประการของจีนจะถูกหยิบยกมาหารือก็ตามนะครับและเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเราประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและคณะเดินทางกลับกรุงปักกิ่งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการครับ สื่อทางการรัสเซียเผยภาพวงดุริยางค์กองทัพรัสเซียบรรเลงเพลงในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางกลับกรุงปักกิ่งนะครับ โดยดมิทรี เชนิเชนโกรองนายกรัฐมนตรีรัสเซียและเจ้าหน้าที่อาวุโส ร่วมส่งท่ามกลางการจัดพิธีอำลาอย่างยิ่งใหญ่ที่สนามบินนานาชาติในมอสโกครับ การประชุมสุดยอดอย่างเป็นทางการของผู้นำทั้งสองคนและคณะเจ้าหน้าที่ระดับสูงถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่ทำเนียบเครมลินเมื่อวานนี้ครับ สีกับปูตินจับมือทักทายและยืนเคียงข้างกันจนเพลงชาติบรรเลงจบก่อนที่การหารืออย่างเป็นทางการของทั้งคู่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ การหารือในครั้งนี้ครอบคลุมตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนไปจนถึงการกระชับความสัมพันธ์ทางการค้าพลังงานและความมั่นคง ผู้นำทั้งสองคนได้ร่วมลงนามในเอกสารยกระดับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและความร่วมมือในเชิงยุทธศาสตร์ของทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ก็ยังแสดงความกังวลต่อการขยายอิทธิพลของสหรัฐและพันธมิตรผ่านความร่วมมือด้านความมั่นคงและการทหารในเอเชียแปซิฟิก สงครามในยูเครนถูกหยิบมาพูดถึงระหว่างการแถลงข่าวร่วมกัน เมื่อปูตินระบุว่าชาติตะวันตก และยูเครนยังไม่พร้อมยุติสงคราม
Безусловно, мы не обошли вниманием ситуацию вокруг Украины.
แม้ว่าข้อเสนอ 12 ประการของจีนจะสามารถนำมาใช้เป็นหลักการ
Полагаем, что многие из положений выдвинутого Китаем мира
ขั้นพื้นฐานเพื่อปูทางไปสู่การจัดทำข้อตกลงสันติภาพได้ก็ตาม
пока такой готовности с их стороны мы полагаем, что многие из положений выдвинутого Китаем мирного плана созвучны российским подходам и могут быть взяты за основу для мирного урегулирования, когда к нему будут готовы на Западе и в Киеве. Однако такой подход, пока такой готовности с их стороны мы не наблюдаем.
Запад начинает применять уже оружие с ядерным компонентом.
ขณะ ที่สีก็แสดงจุดยืนสนับสนุนการสร้างสันติภาพและการเจรจานะครับรวมทั้งยืนยันว่าจีนมีแนวคิดไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครั้งนี้
我想强调，在乌克兰危机问题上，积极劝和促谈，
在乌克兰危机问题上，中方一贯遵循联合国宪章宗旨和原则，秉持客观公正立场，积极劝和促谈，按照事情本身的是非曲折决定自身立场，始终坚定站在和平一边，站在对话一边，站在历史正确一边。
แถลงการร่วมจากการหารือของสีและปูตินเรียกร้องให้เคารพข้อกังวลด้านความมั่นคงของทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการจัดตั้งกลุ่มเพื่อการเผชิญหน้ายุติการเติมเชื้อไฟความขัดแย้งคัดค้านการใช้มาตรการคว่ำบาตรเพียงฝ่ายเดียวและสนับสนุนการหารืออย่างมีความรับผิดชอบนะครับ สาระสำคัญในแถลงการร่วม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับสอดคล้องกับข้อเสนอ 12 ประการที่จีนได้นำเสนอในวาระครบรอบ 1 ปีของสงครามรัสเซียยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยข้อเสนอหลักของจีนมีตั้งแต่เคารพอำนาจอธิปไตยของทุกประเทศล้มเลิกแนวคิดในสมัยสงครามเย็นไปจนถึงยกเลิกการคว่ำบาตรแต่เพียงฝ่ายเดียว แต่จีนไม่ได้เสนอให้รัสเซียต้องถอนกำลังพลออกจากยูเครนแม้ว่ายูเครนจะยืนยันว่านี่เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นของการเจรจายุติสงครามก็ตามครับ ขณะที่จอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐออกมาวิพากษ์วิจารณ์ท่าทีของสีทันทีที่การประชุมสุดยอดของผู้นำทั้งสองคนปิดฉากลง
So now if China wants to play a constructive role here in this conflict, then they ought to press Russia to pull its troops out of Ukraine and Ukrainian sovereign territory. They should urge President Putin to cease bombing cities, hospitals, and schools, to stop the war crimes and the atrocities, and end the war today.
แนวโน้มการยุติสงครามรัสเซียยูเครนยังห่างไกลจากความเป็นจริงนะครับเพราะเงื่อนไขของการเจรจาสันติภาพของทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันเงื่อนไขของยูเครนคือรัสเซียจะต้องคืนดินแดนทุกตารางนิ้วกลับคืนมาในขณะที่เงื่อนไขของรัสเซียคือยูเครนต้องยอมรับความจริงใหม่ซึ่งก็หมายถึงโดเนสลูฮันส์เคอร์ซอนและซาปอริเซียรวมถึงไครเมียเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของรัสเซียด้วยครับ การประชุมสุดยอดสีปูตินในครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการผนึกกำลังกันของทั้งสองฝ่ายท่ามกลางการชิงความเป็นหนึ่งด้านภูมิรัฐศาสตร์ของบรรดาชาติมหาอำนาจด้วยนะครับเนื่องจากจีนก็ได้รัสเซียเป็นพันธมิตรเพื่อ คานอำนาจคานอิทธิพลของสหรัฐบนเวทีการเมืองโลกในขณะที่รัสเซียก็ได้จีนเป็นลูกค้ารายใหญ่ในการนำเข้าน้ำมันและก๊าซด้วยผู้นำทั้งสองคนยังบรรลุข้อตกลงโครงการท่อส่งก๊าซ Power of Siberia 2 ผ่านมองโกเลียเพื่อส่งก๊าซปีละ 50,000 ลูกบาศก์เมตรให้จีนด้วยครับบริษัทผู้รับผิดชอบได้รับมอบหมายให้ประสานงานในเรื่องของรายละเอียดต่างๆและรีบลงนามในข้อตกลงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
И господа, начинается церемония подписания документов по итогам переговоров.
แถลงการร่วมของผู้นำทั้งสองคนยังย้ำด้วยนะครับว่าความร่วมมือของทั้งสอง
Невмешательство во внутренние дела,
ประเทศไม่ใช่พันธมิตร ทางการทหารหรือว่าการเมือง
права стран. Безусловно, мы не обошли вниманием ситуацию вокруг Украины.
ไม่ใช่การรวมกลุ่มและ มุ่งต่อต้านประเทศอื่นๆ แม้ว่ารัสเซียและจีนจะเห็นชอบยกระดับความร่วมมือระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศและจัดการฝึกซ้อม
Полагаем, что многие из положений выдвинутого Китаем
ทางการทหารร่วมกันให้มากขึ้นในอนาคต
пока такой готовности с их стороны
อาจจะเรียกว่ามิตรภาพของผู้นำทั้งสองคนเกิดขึ้นท่ามกลางแรง
мы не наблюдаем.
中方一贯遵循
กดดันรอบด้านครับ และดูเหมือนว่าสีจะเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่าปูติน
联合国宪章宗旨和原则，
ในการเดินเกมกระชับความสัมพันธ์ในครั้งนี้
秉持
แน่นอนว่าตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตามองนะครับว่าสีจะหารือกับเซเลนสกี้ผ่านทางโทรศัพท์ตามการรายงานของหนังสือพิมพ์
客观公正立场，积极劝和促谈，保持密切沟通，
The Wall Street Journal สื่อของสหรัฐจริงหรือไม่ครับ
共同引领。